ขอข้อที่สองก่อน
จ้า
เข้าสู่ช่วงของหุ้นมีประเด็นนะคะ
อืม
TISA เป็นใคร
จ้า
และ TISA ทำไมถึงมาช่วยแบบว่าทำให้ตลาดดูฟูฟูกลับมาได้เย็นวันศุกร์
จ้าจริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนคือไอ้เครื่องพวกนี้อย่างที่พี่บอกครับสุดท้ายมันเป็นเป็นแค่ปัจจัยบวกระยะสั้นถูกไหมครับเพราะว่า มันมันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นตัวแปรหลักในการที่ทำให้หุ้นขึ้นตัวแปรที่ทำให้หุ้นขึ้นเนี่ยมันคือเรื่องของ
ผลประกอบการ
valuation ถูกไหมครับแต่อะไรที่เศรษฐกิจยังโตต่ำเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะดันให้ตลาดหุ้นขึ้นไปได้ในระยะยาวหรอกเราก็เห็นได้จากวายุภักษ์แต่การไม่การมีดีกว่าไม่มีนะวายุภักษ์มีดีกว่าไม่มีเพราะว่าอย่างน้อยเนี่ยถ้าไม่มีถ้าเรามองอีกโลกหนึ่งนะถ้ามีคำว่าถ้าเกิดขึ้นนะครับถ้าไม่มีป่านนี้หุ้นลงไปมากกว่านี้แล้วนะ
อืม อืม อืม
ถ้ามองในโลกอีกมุมหนึ่งนะถูกปะมีมันก็จะทำให้ช่วยให้กำหนด downside อย่างน้อย valuation มันก็ไม่ได้น่าเกลียดจนเกินไป คราวนี้ไอ้ตัว TISA เนี่ยที่เขาเขาให้ไอเดียตรงเนี้ยเป็นเพราะว่าในญี่ปุ่นเขามีในญี่ปุ่นก็คือเขามาจากญี่ปุ่นนะครับในปี สองพันสิบสี่ นะครับก็ประมาณสิบปีที่แล้วปรากฏว่าสิบปีที่แล้วเนี่ยหุ้นขาขึ้นเลยนะครับ
อืม
ตั้งแต่ปี สองพันสิบสี่ จนถึง สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยหุ้นกลับจากแทบจะ bottom ขึ้นมาทำ new high เลย เขาก็เลยเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยนโยบายนี้เนี่ยมันน่าจะช่วยแต่จริงๆต้องบอกนิดนึงก่อนว่าไอ้โครงการการให้ซื้อหุ้นแล้วเอามาประหยัดภาษีใช่ไหมครับ เป็นหนึ่งในหลายๆมาตรการดีกว่านะครับที่ ตลาดหลักทรัพย์ของญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมานะครับ TISA เป็นหนึ่งอันหนึ่งในนั้นในนโยบายย่อยๆในนโยบายหลักนโยบายหลักๆมีอะไรอีกนะครับเช่นการที่สนับสนุนให้บริษัทจดทะเบียนเนี่ยซื้อหุ้นคืน ใช่ไหมครับ
อืม
การลดข้อจำกัดในเรื่องของการการการเก็บภาษีควบรวมกิจการ นะครับเพื่อให้บริษัทเนี่ยที่มีปัญหาเนี่ยสามารถที่จะไปซื้อเอาบริษัทที่ไม่มีปัญหาเนี่ยมีเงินสดเยอะสามารถซื้อบริษัทขนาดกลางกับขนาดเล็กที่มีปัญหา แล้วก็ประหยัดในเรื่องของภาษีแล้วก็ให้กระบวนการในการควบรวมกิจการทำได้ง่ายขึ้นอันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งมาตรการเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้น มันมีหลายๆมาตรการแล้วก็มีมาตรการพยุงหุ้นด้วยนะครับก็คือการเอาเงิน ของรัฐบาลก็คือคล้ายๆวายุภักษ์ครับเอาเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นญี่ปุ่นด้วยเหมือนกันเพราะฉะนั้นไม่แปลกนะครับที่ตลาดหุ้นไทยวันนี้เราทำเหมือนตลาดหุ้น ญี่ปุ่นแต่TISA หรือนิซ่าของญี่ปุ่นเนี่ยไม่ได้เป็นประเด็นหลักมันมีอีกหลายๆประเด็นแล้วก็ไม่ได้เป็นเป็นสิ่งที่จะทำให้ตลาดหุ้นขึ้นทันที
อืม
มันใช้เวลา ตั้งสิบปีเนี่ยกว่าจะเห็นนิวไฮแต่ผมเชื่อว่าการที่เราทำตรงนี้และคิดณวันนี้ คือดีผมชอบตรงนี้คิดณวันนี้เพราะว่าผมไม่รู้ว่ามาตรการนี้ จะเสร็จเมื่อไหร่หรือจะออกไปเป็นตัวเป็นตนเมื่อไหร่เพราะว่าต้องไปผ่าน กระบวนการการพิจารณาจากอีกหลายๆหน่วยงานถูกไหมครับ ต้องมาคิดแล้วก็ต้องมานั่งเขียนกฎหมายแล้วก็มาลงวางนโยบายแต่ผมคิดว่าคิดตอนนี้ก็ดีอย่างน้อยถ้าภายในปีนี้เสร็จปีหน้าเราจะได้เริ่มใช้แต่ก็อยากจะฝากบอกว่าวันนี้ผมเห็นนโยบายของตลาดหลักทรัพย์ประเทศไทยออกมาด้วยก็ดีนะครับจริงๆก็ก็คงมี
อืม
Public Hearing ไปส่วนหนึ่งด้วยครับเพราะว่าผมก็พูดไปเหมือนกันว่า ช่วยให้บริษัทจดทะเบียนซื้อหุ้นคืนได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตอนนี้เงินสดมันเยอะมาก
อืม
นะครับเงินสดแต่ละบริษัทมีเยอะมากทำยังไงให้แต่วันนี้เขาบอกเขาจะลดขั้นตอนไอ้ลดเงื่อนไขในการซื้อหุ้นคืนแต่ยังไม่มีมาตรการจูงใจนะครับผมว่าในอนาคตถ้ามีมาตรการจูงใจในการซื้อหุ้นคืน มีวายุภักษ์มีการซื้อหุ้นคืนมีไทย อี เอส จี นะครับแล้วก็มีไอ้ตัว TISA เนี่ย ผมคิดว่านะถ้าตลาดจะต้องลงไปแถวประมาณสักพันจุดจริงๆนะ มันจะเป็น timing มากดีมากๆเลย ว่า มันจะมีกองที่สามารถที่จะ สนับสนุนให้หุ้นที่มันลงไปตรงนั้นเนี่ยมันมี valuation คือมันสะท้อนภาพ valuation ที่ดีขึ้นได้ในระยะกลางถึงยาวเพราะว่าวันนี้เราต้องบอกนิดนึงก่อนแม้กระทั่งวันนี้
อืม
หนึ่งพันสองร้อย จุดนะ เราเห็นบริษัทที่มีเงินสด มากพอๆกับคือประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ market cap ของหุ้นตัวใดตัวหนึ่งแล้วอะเยอะมากนะครับลองไปดูปตท.ดูมีเงินสดเป็นแสนล้านเลยนะครับ
อืม
ไม่รู้จะเอาไปทำอะไร ถ้าจ่ายปันผลหมดเลยก็ให้รัฐบาลเอาแสนล้านนี้ไปแจกเงิน digital wallet ก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้เงิน budget เนี่ยมันมีเยอะมากในตลาดหุ้นไทยเรามีหุ้นที่มีเงินสดเหลืออยู่เยอะมาก
ค่ะ
คราวนี้เนี่ยเงินสดที่เหลืออยู่เยอะเนี่ยเขาลงทุนไม่ได้เพราะว่าเศรษฐกิจไทยมันโตต่ำ ก็เอาเงินตรงนี้จะให้เขาเอามาใช้อะไรแล้วเขาได้ประโยชน์
อืม
ต่อจากตรงนั้นด้วยตรงนี้เป็นสิ่งที่ตลาดหลักทรัพย์อาจจะต้องฝากเป็นการบ้านให้คิดนะครับ TISA ก็เป็นตัวหนึ่งไทยวายุภักษ์ก็เป็นตัวหนึ่งไทย อี เอส จี ก็เป็นตัวหนึ่ง
ค่ะ
ก็มีอีกหลายๆอย่างที่ญี่ปุ่นทำนะครับก็ลองพิจารณาดูแล้วก็ผมต้องบอกนิดนึงก่อนการซื้อหุ้นโดยออกนโยบายแบบนี้หรือการนโยบายการซื้อหุ้นคืนพวกนี้นะครับ
อืม
TISA หรือจะเป็น Treasury Stock เนี่ยอย่ามองว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าในต่างประเทศเขาทำเป็นเรื่องปกติซื้อหุ้นคืนให้ประชาชนซื้อหุ้นแล้วลดภาษี
อืม
ทำเป็นเรื่องปกตินะครับเขาทำเป็นเรื่องปกติ เขาสนับสนุนการลงทุนในระยะยาวเพราะฉะนั้นไม่ได้มีอะไรผิดปกติไม่ต้องบอกว่าโอ้ยเอาเงินของรายย่อยมาเนี่ยปั่นหุ้นหรือเปล่าเนี่ยมันตัวเองไม่ไหวแล้วเลยจะเอามาบริษัทมันไม่ไหวแล้วมันเลยมาแบบมันซื้อหุ้นคืนก็อยากจะปั่นหุ้นให้ราคาหุ้นขึ้นแล้วเดี๋ยวจะขายหุ้นทิ้งโอ้ทุกอย่างถ้ามามองเป็นโลกในแง่ลบอย่างนั้นหมดเนี่ยมันก็มันก็ไม่เชิงนะครับเราก็ควรต้องมองว่าเออแล้วสถาน
อืม ค่ะ อืม
standard หรือว่า international เนี่ยเขามีเงื่อนไขหรือว่ามีทำอะไรกันบ้างนะครับพิจารณาว่าเอ้ยถ้าเขาทำแล้วก็มันเป็นสิ่งที่ดีแล้วก็ไม่ได้ผิดกฎแล้วก็ไม่ได้มีความรู้สึกมันเป็นลักษณะของการปั่นหุ้นก็ต้องป้องกันนะครับว่ามันไม่ได้เป็นการปั่นหุ้นเนี่ย
อืม ค่ะ
ว่ามันเป็นนโยบายที่ดีครับ
ค่ะชัดเจนในทุกๆประเด็นนะคะวันนี้ขอบคุณพี่วีมากค่ะ
ขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ